สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ความรักที่มีประเด็นนะคะ เริ่มต้นด้วยชาวธาตุดินค่ะ ขอพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันและมังกรนะคะ หรือใครที่เช็คลัคนาแล้วนะ ว่าอยู่ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรดูได้ สถิตดาวจันทร์นะคะ ดาวศุกร์นะ อยู่ที่ธาตุดิน ก็สามารถดูได้ค่ะ มา เรามาดูกันเลยนะว่ารักที่มีประเด็นของชาวธาตุดินนะคะ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ฟ้าหลังฝนค่ะ จบปัญหาอุปสรรคนะคะ จะมีความสุขสมหวังดี หากห่างกันจะได้กลับมาค่ะ ข้อจำกัดค่ะ กลับมานะ แต่ว่าอาจจะปลอดภัยแต่ไม่อิสระนะคะ ทำตามใจตัวเองไม่ได้ เพราะว่าคนคนนี้ขี้หึงขี้หวงคุณมากๆเลยนะคะ ไพ่ใต้สำรับความทรงจำค่ะ คนนั้นของคุณนะคะ คนที่มีประเด็นกัน เขาตัดใจไม่ได้นะคะ ยังคิดถึงอดีตที่เคยมีนะคะ ยังยึดติดอยู่กับความทรงจำดีๆ ความคิดถึงความห่วงหา และร่มโพล่มไทรค่ะ คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องดูแลนะคะ เป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ ปลอดภัยไว้ใจได้ กับบุคคลท่านนี้นะคะ หากมีบุญวาสนานะคะ ชะตาที่ต้องการมีโอกาสได้ลงเอยถึงขั้นแต่งงานอยู่กินครองคู่กันไปจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ทาโร่กันต่อเลยนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ อาจจะผ่านช่วง separation ไปแล้วนะคะ เป็นอะไรที่เป็นประเด็นอยู่แต่ว่า กำลังจะเข้าสู่ช่วงทิศทางที่ดีขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เหมือนฟ้าหลังฝนนะ ย่อมมีสายรุ้งที่สดใสงดงามนะคะ คนคนนั้นนะคะ หรือว่าชาวธาตุดินเนาะ อาจจะกำลังเก็บใจเอาไว้นะคะ เก็บใจเอาไว้ไม่เปิดใจเลย เพื่อรอคอยการคืนกลับมาก็ได้ อาจจะไม่ใช่ความ หึงหวงที่ไม่มีข้อจำกัด แต่อาจจะเป็นการที่คนทั้งคู่อะค่ะ รู้ใจตัวเองแล้ว แล้วก็จำกัดหัวใจเอาไว้ในระยะเวลาที่ห่างกันเพื่อที่รอวันกลับมาได้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะดูจากไพ่ประกอบแล้วเนี่ย ยังมีความทรงจำที่ดีงามนะคะ แล้วก็ต่างคนต่างยังมั่นคงในความรักซึ่งกันและกันอยู่มากๆเลยนะคะ ขอไพ่ขยายนะคะว่าความรักที่มีประเด็นของชาวธาตุดิน พฤษภกันและมังกรนะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไปจากนี้คะ เจ็ดเหรียญนะคะ นี่เป็นไพ่ของฟ้าหลังฝนจริงๆเลย เพราะว่าไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่ คนคนนี้เขากลับมาใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดิน สิ่งที่เคย เกิดขึ้นมาแล้ว ก็คือความรักที่เคยมีนะคะ ต่อชาวธาตุดินนะคะ มีคนที่คิดถึงค่ะ อยากจะกลับมา ดูแลปลูกต้นรักต้นนี้ให้เติบโตนะคะ หนึ่งถ้วยเป็นพลังงานของการ กลับมาขอโอกาสขอความรักยื่นความรักให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่งถ้วยเป็นความรู้สึกที่เต็มหัวใจ ความรักที่ มั่นคงแล้วก็มีเพียงแค่หนึ่งเดียวนะคะ โอ้ เจ็ด ไม้เท้า ความพยายามค่ะ ไม่ว่าจะยากเย็นแค่ไหนนะคะ คนคนนี้ของชาวธาตุดินนะคะ เขาจะพยายาม ทำทุกวิถีทางให้ชาวธาตุดินเนี่ย ให้อภัยแล้วก็กลับมา เป็นคนรักดังเดิม เพราะว่าขึ้นมาต่อจากไพ่หนึ่งถ้วยต้องขยายแบบนี้ว่าคนคนนี้จะพยายามทุกทางค่ะ เพื่อที่จะให้ชาวธาตุดินเนี่ยยอมรับความรักจากเขาอีกครั้งหนึ่ง The Fool คนคนนี้นะคะ เขาเนี่ยเป็นคนที่รักอิสระนะ อาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทาง ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ แล้วก็บอกไว้เลยว่าความรักครั้งนี้นะคะ หากกลับมานะคะ เขาอะ เหมือนกับจะให้พื้นที่กับชาวธาตุดินที่ผ่านมานะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบบังคับนะคะ ชอบเป็นผู้นำในความสัมพันธ์ มีการหึงหวงนะคะ ที่มันเกินเหตุประมาณนี้ค่ะ อาจจะทำให้มีปัญหากันบ่อยนะคะ ปรับตัวกันหลายครั้งแล้ว แต่ว่าการที่เขาเป็นอิสระในครั้งนี้ เหมือนเขาได้รู้ใจตัวเองแล้วว่าที่จริงแล้วเนี่ย ความอิสระที่เขาต้องการเนี่ย ก็คือการที่จะมีคุณอยู่ด้วย เพราะว่าเขารู้สึกหัวใจเขาอะค่ะ ได้ถูกปลดปล่อย เขาห่างจากคุณไป ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะเป็นอิสระอย่างที่เขาต้องการนะคะ เขายังติดอยู่กับความทรงจำนะคะ ที่ดีๆกับคุณนะคะ จนเขารู้สึกว่าจริงๆหัวใจเขาอะมันต้องการเจ้าของ มันไม่ได้ต้องการที่จะโบยบินออกไปเลย นี่คือความอิสระที่เขาต้องการที่แท้จริงค่ะ ไพ่ใบนี้ค่ะ ไพ่การเดินทาง คุณกับคนรักอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ จะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ เป็นการที่เขาเดินทางมาหาคุณหรือคุณเดินทางเพื่อไปพบไปเจอคนคนนั้นก็ได้นะคะ อาจจะเจอกันโดยบังเอิญ เจอจากการท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่ามาต่อจากไพ่ The Fool เนาะ อาจจะบังเอิญเจอกันโดยที่ ไม่ได้ตั้งใจเลยนะคะ สี่เหรียญค่ะ อืม คนคนนี้ ขี้หึงขี้หวงจริงๆด้วยนะคะ คนคนนี้นะเขายังที่ยึดติดยึดมั่นอยู่กับความรักครั้งนี้ค่ะ เขายังไม่อยากให้ความรักเนี่ยจบไป ยังมีความคิดถึง มีความห่วงใยนะคะ แล้วก็ห่วงหาอยู่มากๆเลย สังเกตนะคะ กิริยาท่าทางของทั้งสองท่านนี้นะคะ เนี่ย เนี่ย ทั้ง ทั้ง ทั้งที่อยู่ในรูปนะคะ ทั้งคู่เลย เป็นอาการของคนที่คิดถึงค่ะ หน้าตาเศร้าสร้อยนะคะ โอ้ The Wheel of Fortune เป็นอะไรที่ถูกกำหนดมาด้วยโชคชะตาค่ะ กงล้อแห่งโชคชะตาได้หมุนแล้ว คุณทั้งคู่นะคะ จะได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งได้มาเริ่มต้นใหม่เป็นหนึ่งถ้วยนะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนของของโชคชะตาค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ เป็นการที่ โชคชะตาเนี่ยอยากทำให้เขาได้รู้หัวใจตัวเองนะคะ อยากให้เขาเนี่ยรู้ว่าจริงๆแล้วตัวเขาอะค่ะ ไม่ใช่คนที่จะไม่มีคนรัก ตัวเขาเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่คนที่ไม่มีคู่ครอง คนคนนี้นะคะ อาจจะทำงานหนักนะคะ แล้วก็ มุ่งมั่นแต่เรื่องการงานที่ผ่านมาจนลืมนึกไปเลยว่าตัวเองเนี่ยควรที่จะมีความรักหรือไม่ อาจจะทำงานเกี่ยวกับการเดินทางไปไหนเรื่อยๆ ทำงานเกี่ยวกับที่จะต้อง อยู่ไม่เป็นที่ประมาณนี้ค่ะ อืม พอได้มาพบเจอกับคุณนะ มันเหมือนเป็นอะไรที่ เหมือนเหมือนเจอเจ้าของหัวใจประมาณนี้เลยนะคะ คนคนนี้นะคะ เหมือนเขาได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะนะ ได้เป็นโอกาสที่จะได้มาพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งเจรจาตกลงกันว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป จะพยายามต่อไป สิ่งไหนที่คุณไม่ชอบ สิ่งไหนที่คุณอยากให้ปรับเปลี่ยนนะคะ เป็นการพูดคุยเจรจากัน King of Swords ค่ะ มีพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ คนคนนี้เขาตั้งใจไว้แล้วค่ะ เขาตั้งใจไว้แล้ว เขาเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะคะ มุ่งมั่นมากๆเลยนะคะ ที่จะทำสิ่งนี้ให้ประสบความสำเร็จ อุปสรรคใดๆ คนคนนี้ฟันฝ่ามาได้ทุกสมรภูมิเลยนะคะ เหลือแต่เรื่องหัวใจนะคะ ที่ยังไม่สำเร็จสักทีนะคะ อืม คุณทั้งคู่นะคะ มีปัญหากันที่ว่าอาจจะผ่านมาเนี่ย เรื่องที่ผ่านมานะคะ ตัวเขาเนี่ยยังไม่ให้คอมมิตเมนต์กับคุณ ยังไม่ให้สถานะที่ชัดเจน เพราะด้วยตัวเขายังไม่รู้ใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากมีแฟนหรืออยากเป็นโสด เขาเป็นคนที่รักอิสระ คุณก็อาจจะมีปากเสียงกันนะคะ ด้วยเรื่องที่ต่างคนต่างไม่ยอมกันนะคะ เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ แล้วเวลาทะเลาะกันก็ไม่ค่อยจะชอบง้อกันด้วย ไม่แคร์กันเลยนะคะ ก็เป็นการมีปากเสียงนะคะ เรื่องที่บางทีเขามามาหายหายประมาณนี้ค่ะ ชอบทำตัวอิสระ มีแฟนแล้วทำตัวโสดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยต้องแยกออกจากกันไปชั่วขณะหนึ่ง King of Wands นะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งค่ะ เขาเป็นคนขยัน เป็นคนบ้างาน บางทีทำงานจนลืมตอบข้อความคนรักไปเลยนะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นเรื่องการงานมากๆนะคะ ไพ่ใต้สำรับค่ะ Queen of Pentacle คุณเป็นคนรักเขามากๆเลยนะเนี่ย อยู่ในจิตใจเขาค่ะ ไพ่ตรงนี้นะคะ อยู่ใต้สำรับ คุณคือเหมือนผู้กุมหัวใจเขาเอาไว้ได้เลยนะคะ เหมือนกับเป็นอะไรที่หนักแน่นมั่นคงมาก คุณอาจจะคบอยู่กับคนธาตุลมหรือธาตุไฟนะคะ หรืออาจจะมีราศีธาตุไฟลัคนาเป็นธาตุลมอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่ามีมีธาตุลมกับธาตุไฟขึ้นมานะคะ คนคนนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาไม่อยากเป็น The Fool แล้ว เพราะใต้สำรับอีกหนึ่งใบคือ Judgment ค่ะ เขาอยากเป่าประกาศค่ะ เขาอยากบอกให้คนทั้งโลกนี้รู้เลยว่าคุณกับเขาเป็นแฟนกันคบกันมีสถานะต่อกัน อย่างเช่นการโพสต์รูปคู่หรือตั้งสถานะตั้ง status นะคะ ว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับคุณ เขาอยากบอกให้เพื่อนเขารู้ให้ครอบครัวเขารู้ว่าคุณคือคนที่เขารักคือเจ้าของหัวใจของเขานะคะ ไพ่ต่อจาก Judgment เป็นหกถ้วยค่ะ การกลับมาของคนรักในอดีตชาติ คนรักเก่า คนคุยเก่า คนที่เคยเจอกันสมัยเด็กๆ คนคนนี้กับคุณมีความเชื่อมโยงต่อกัน เป็นเหมือนไพ่ใบนี้เลยนะคะ ไพ่ความทรงจำนะคะ แล้วก็ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจจะเป็นต้นไม้ที่เติบโตมาด้วยกันอย่างยาวนานมากมากแล้วนะคะ จึงได้วนกลับมาพบมาเจอกันนะคะ เขาคนที่เคยทำให้คุณเสียใจนะคะ คนคนนี้อาจจะเพราะว่าสถานการณ์ที่อยู่ไกลกันตัวเขาไม่ให้สถานะที่ชัดเจนนะคะ ยังดูเป็นคนรักอิสระนะคะ คนคนนี้นะจะกลับมานี่ค่ะ บอกเลยว่า คนคนนี้อยากสร้างครอบครัวค่ะ เขามีความใฝ่ฝันที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบ ที่ผ่านมาเขาอาจจะมีความรักที่ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ แต่พอได้มาเจอคุณเนี่ย เขามีความรู้สึกที่มัน สัมผัสได้ว่า สามารถที่จะอยู่กับคุณได้ไปตลอดชีวิต สามารถฝากชีวิตไว้กับคุณได้นะคะ เป็นความรักที่ปลอดภัยนะคะ และใบนี้ค่ะ เขาต้องการที่จะมาขอโอกาสเพื่อจะเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่งไม้เท้า หรือตัวคุณนะคะ ชาวธาตุดินอาจจะมีการได้เริ่มงานใหม่นะคะ อาจจะไปเรียนต่อ หรืออาจจะมีการยกย้ายที่อยู่อาศัยก็ได้นะคะ เนี่ยจะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะคะ The Tower การเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้นะคะ จะเริ่มต้นแบบกระทันหัน คนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง จะมาเยียวยาสิ่งที่ทำให้เคย เคยทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ มีการ เอ่อ อัพสถานะ อัปเดตสถานะนะคะ หากยังไม่มีสถานะก็จะขอเป็นแฟน หากเป็นแฟนกันอยู่แล้วแล้วห่างกันไปนะคะ มีโอกาสมากๆเลยที่คนคนนี้นะคะ จะคุยเรื่องการแต่งงานมั่นหมาย คุณนะคะ ชาวธาตุดินอาจมีโอกาสที่จะได้โยกย้ายนะคะ หรือเขาคนนี้จะโยกย้ายมาหาคุณ เป็นการ มีคนหนึ่งคนน่ะนะคะ ที่จะต้องเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่นะคะ เป็นการปรับเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่เลยนะคะ เนี่ยเป็น big surprise เลยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินที่มีประเด็น คนคนนี้นะคะ อบอกเลยนะว่าเป็นคนรักที่ต้องเป็นคนที่คุณเนี่ยรู้สึกถึงเขาได้ สัมผัสถึงเขาได้นะ นะคะ ชาวธาตุดิน เพราะว่าจะเป็นชาวธาตุดินทุกคนเลยเนี่ย อาจจะอาจอาจจะ ไม่ครอบคลุมถึงขนาดนั้น เพราะว่าบางคนเนี่ยมีลัคนาอยู่ธาตุดิน แต่ราศีอยู่ธาตุอื่น คุณก็ต้องไปดูประกอบด้วยนะคะว่า ธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุไฟเนี่ยค่ะ เป็น เป็นแบบไหนนะคะ ไพ่ขยายออกมานะคะ ถ้าคุณเป็นธาตุดิน ลัคนาดิน ราศีธาตุดินนะคะ ก็ ยึดตรงนี้ไปเป็นหลักได้เลยนะคะ แล้วก็ต้องดูประกอบที่ดาวศุกร์ดาวจันทร์ด้วยนะคะ เพราะว่าดวงนี้เป็นแรนดอมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถึงบอกว่าอาจจะตรงครึ่งนึงหรือตรงทั้งหมด ก็ต้องดูตามบริบทด้วยว่าดวงดาวของคุณตั้งแต่เกิดเนี่ยสถิตอยู่ที่ไหน ลัคนาสถิตอยู่ที่ไหน และและราศีด้วยนะคะ อืม แต่ว่าหากตรงกับตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ หากคุณมีเซนส์มีสัมผัสถึงกัน และเป็นเรื่องที่เล่ามาทั้งหมดนี้นะคะ สุดท้ายแล้วคุณและเขาจะได้ลงเอยแต่งงานเป็นครอบครัวกันค่ะ มีการโยกย้ายที่อยู่ไปอยู่ด้วยกัน และสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะ ขอไพ่แองเจิลขยายหน่อยนะคะว่าชาวธาตุดินที่มีประเด็นนะคะ จะลงเอยกันอย่างไรจากสถานการณ์ต่อไปนี้คะ Separation ค่ะ เห็นไหมคะ พวกคุณอยู่ในกระบวนการจริงๆนะ การที่จะ separation กันได้ แปลว่ามีการกลับมานะคะ หาก หากการเลิกลาเนี่ย หากการเลิกแบบเลิกขาดจะไม่ใช้คำว่า separation นะคะ เพราะคำนี้คือการแยกจากการพลัดพรากเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่การจบความสัมพันธ์นะคะ เป็นคู่รักทางจิตวิญญาณแน่นอนนะคะ ใครที่อยากรู้ว่าตัวเองใช่ไหม ใช่ twin flame ไหม ใช่คู่แท้หรือไม่นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ดูดวงส่วนตัวได้นะคะ รอรับคำทำนายภายในหนึ่งชั่วโมงเลยนะคะ ก็เป็นดวงแบบ full option คุณก็จะได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ความรักนะคะ อุปสรรคที่ซ่อนอยู่ ความคิดของเขาที่ยังไม่ได้บอกคุณ สิ่งใดที่มีปิดบังซ่อนเอาไว้ หรือว่าสถานการณ์จากนี้ต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ มีอะไรหลายๆอย่างในรายละเอียดที่ทำให้คุณเนี่ยทั้งรู้เรื่องของเขาด้วย แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างกระจ่างเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเปิดไพ่ห้าสำรับ ขยายสิ่งที่ซ่อนอยู่ซ่อนอยู่ซ่อนอยู่จนเคลียร์นะคะ ทีนี้เนี่ยคนที่เข้ามาดูดวงส่วนตัวนะคะ ต้องยอมรับด้วยนะว่าการเปิดไพ่แบบนี้เราใช้เป็นพลังงานจักรวาลสื่อสาร และเราเป็นผู้ส่งสาร เราจะอ่านตามความจริง จะไม่มีการอวย คุณไม่ต้องมาเล่าเรื่องอะไรเลย คุณไม่ต้องเล่ารายละเอียดสตอรี่อะไรทั้งสิ้นนะคะ ทั้งหมดทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรก็แล้วแต่ เราจะบอกอ่านตามหน้าไพ่ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ บางทีความจริงอาจจะทำให้ใจชื้นใจฟูก็มี แต่บาง บางเรื่องที่ซ่อนเอาไว้ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนแล้วคุณรู้ บางทีถ้าทำให้คุณ เอ่อ เอ่อ อาจจะมีความคิดที่ เอ่อ เสียใจอย่างเงี้ย หรืออะไรเกิดขึ้นน่ะ หมอต้องขออภัยเพราะว่าต้องอ่านตามหน้าไพ่จริงๆนะคะ มันเป็นจรรยาบรรณนะ ทีนี้ก็เลยไม่อยากให้ลูกดวงเนี่ยเล่ารายละเอียดหรือว่าสตอรี่ในชีวิตให้ฟัง เพราะว่าเรา เราถือ เรายึดถือว่าเราได้รับพลังงานตรงนี้มา เราก็อยากจะให้ทำใจให้สบาย แล้วก็ฟังเรื่องราวที่เราเล่านะคะ แต่ว่าถ้า ถ้ามันจริง ถ้ามันตรงก็ ถ้าเป็นเรื่องดีก็เก็บเอาไว้ ถ้าเป็นเรื่องไม่ดีก็โอเค ถือว่าฟังแล้วก็เป็นคำแนะนำเพื่อเอาไปปรับเปลี่ยนใช้ให้ เอ่อ เขาเรียกว่าตรงกับบริบทในชีวิตนะคะ เอ่อ ช่วยแนะนำเรื่องการตั้งสติประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันต่อเลยเนาะว่าสถานการณ์ชาวธาตุดินเป็นไงต่อ ชุบ unrequited love ค่ะ รักที่ไม่สมหวัง ไม่มีแรงดึงดูดมากพอให้รักไปต่อได้นะคะ นี่คือเหตุผลของการ separation นะ Make the effort ค่ะ ความพยายาม ความรักที่ยิ่งใหญ่ขอให้เชื่อฟังคำแนะนำ และ true love ค่ะ คนคนนี้นะคะ การที่จะต้องแยกจากกันไปนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องของที่ผ่านมานะคะ เป็น การที่ทั้งคู่เนี่ยไม่มีแรงดึงดูดกันมากพอ ยังไม่สมบูรณ์ในตัวเองนะคะ ยังไม่รักตัวเองมากพอ จักรวาลถึงจับแยกจากกันนะคะ หากตรงนี้นะคะ มีการ guideline นะคะ จาก การสื่อสารอะไรแบบนี้ค่ะ ที่คุณได้รับรู้ข้อความข้อมูลต่างๆนะคะ สุดท้ายแล้วคุณและเขาอ่ะจะได้กลับมาลงเอยกัน มีการ reunion นะคะ กลับมาเป็นรักแท้ของกันและกันค่ะ ดีมากๆเลยนะคะไพ่ใต้สำรับค่ะ forgiving and learning นะคะ ให้คุณนะคะปลดปล่อยและลืมอดีต คุณจะได้รับความสุขมากขึ้นในปัจจุบันนะคะอืมเดี๋ยวเรามาเปิดข้อความนะคะ ที่คนรักที่มีประเด็นกับชาวธาตุดินต้องการบอกชาวธาตุดินนะคะ คนรักที่มีประเด็นของชาวธาตุดินต้องการอะไรบอกชาวธาตุดินคะ ขอพลังงานคนรักที่มีประเด็นของชาวธาตุดินด้วยนะคะ I replay our conversation uh, again and again ค่ะ เขาอ่านข้อความนะคะของคุณและเขาซ้ำไปซ้ำมาบ่อยๆนะคะ คุณเข้ามาใกล้หัวใจฉันมากกว่าใครๆ ฉันไม่กล้าที่จะติดต่อคุณมา ฉันอยากเป็นมากกว่าเพื่อน และฉันยังแอบสืบแอบส่องดูเธอตลอดเลยนะนะคะ คนคนนี้เป็นนักส่องตัวยงนะคะ มา เดี๋ยวเราให้ไพ่ The Hermit Tarot นะคะ เปิดเพิ่มอีก ห้า ข้อความที่เขามีอะไรจะบอกชาวธาตุดิน I want to start family with you ค่ะ เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ คุณคือคนที่เขารักเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ I just wish things were different ฉันแค่อยากให้บางสิ่งเปลี่ยนไปค่ะ ความห่างไกลกัน สถานะที่เป็นเพื่อนกันตอนนี้ เขาอยากให้ทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปจากตรงตอนนี้นะคะ If I ask you to stay, would you leave? ถ้าฉันขอให้เธออยู่ เธอจะอยู่ไหม เธอจะไปหรือเปล่านะคะ I feel the same way ฉันรู้สึกแบบเดียวกับเธอ เหมือนกับสัมผัสกันได้อะค่ะ เป็นคนที่มีจิตวิญญาณที่สามารถรู้กันได้ว่า ตอนนี้มีคนกำลังคิดถึงนะ หรือแม้แต่คุณส่งกระแสจิตไปบอกเขา ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่คนคนนี้รับรู้ได้นะคะ มา เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ special card กันดีกว่า ว่าคนคนนี้นะ มีอะไรอยากจะบอกคุณเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ ขอพลังงานของความรักที่มีประเด็นของชาวธาตุดินนะคะ มีอะไรจะบอกชาวธาตุดินเอ่ย อู้ไพ่ใบนี้ร่วงลงมา ฉันดีใจที่ได้พบเธอ ว้าว นะคะ แล้วอะไรอีกเอ่ย เราจะเปิดห้าใบนะ แต่เราเข้ากันไม่ได้หรอ <laughs> นะคะ ฉันดีไม่พอหรือเธอไม่พอ Twin Flame อ่า มีความน้อยใจนะคะ อาจจะเป็นเรื่องกัน นี่ไงถึงได้บอกว่า เอ่อ ที่เปิดไพ่มามีการทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องคำพูดเรื่องอะไรแบบนี้ค่ะ น่าจะมีความน้อยใจเกิดขึ้น แล้วก็มีความหึงหวงที่ว่าตัวเขาอาจจะบอกว่าตัวเองไม่ดีพอนะคะ อยากที่จะไปพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นก่อนนะคะ แต่ยังไงแล้วคนคนนี้ดีใจที่ได้พบคุณค่ะ และนี้น่าจะเป็นข้อความจากจักรวาลบอกคุณนะว่าคุณทั้งคู่เป็นคู่รักคู่จิตวิญญาณที่ได้มาพบมาเจอกันนะคะ เราไม่ทะเลาะกันได้ไหม โอเค สุดท้ายแล้วค่ะ คือการปรองดองนะคะ การจริงๆการทะเลาะกันก็ไม่ใช่แย่เสมอไป หากทะเลาะกันแล้วรู้ว่ารักกัน ทะเลาะเพื่อให้ปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ได้ ข้อสรุปว่าสิ่งไหนที่คนไม่ชอบ อีกคนนึงไม่ชอบก็จะได้ปรับปรุงแก้ไขกันนะคะ เพราะว่าถ้าคนรักกันเนี่ยไม่ทะเลาะกันเลย แต่เงียบใส่กันอะเราว่ามันมันน่ากลัวกว่าอีกนะคะ มันเหมือนเป็นคลื่นใต้น้ำที่พร้อมจะแบบกวาดล้างไปในทันทีเลยทีเดียวจบอะไรแบบนี้ จริงๆการทะเลาะกันถ้ามีเป้าหมายคือความรักอะมันจะทะเลาะกันแบบมีขอบเขตค่ะ การทะเลาะก็ไม่ไม่ใช่เรื่องที่ เลวร้ายหรอก ถ้าทะเลาะเพื่อให้ปรับความเข้าใจมาจูนให้ตรงกันให้ตรงกันนะคะ อืม โอเค ชาวธาตุดิน นี่คือสิ่งที่ ความรักคนรักที่มีประเด็นของคุณเขาอยากบอกให้คุณทราบนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีกับการที่จะได้มาเจรจามาพูดคุยตกลงกันนะคะ เรื่องที่ผ่านๆมาเนาะ ยังไงขอให้ชาวธาตุดินนะคะ มีความสุขความสมหวังในความรักนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ